เปียโน ปล่อยคลิปหวานคู่นิกกี้ รับอายุห่างกัน 12 ปี ไม่มีผล เรียกว่าเปิดตัวสาวอย่างเป็นทางการ หลังหนุ่มอารมณ์ดี นิกกี้ณฉัตรพาสาวคนสนิท เปียโนนิชาพัฒน์ไปร่วมส่งเสียงเชียร์ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกระหว่างทีมชาติไทย กับทีมชาติสิงคโปร์ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน เลยได้เห็นโมเมนต์หวานๆ เมื่อวันที่ 11 มิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งงานนี้หลายคนก็จับตามองกันหนักมาก ว่าสาวคนนี้จะใช่แฟนใหม่ของนิกกี้หรือไม่ จนล่าสุดได้มาออกงานจึงได้มีการถามถึงเรื่องสาวคนข้างกายว่าที่จริงไม่ได้เปิดตัวพี่ จริงๆ ก่อนหน้านี้ผมก็ไปเชียร์ฟุตบอลไทยทุกนัดอยู่แล้ว เพียงแต่ว่านัดก่อนนี้ที่เจอจีนกับเจอเกาหลีใต้ ตอนนั้นเรายังไม่มีคนคุย เราก็ยังไม่ชวนใครไปดู แต่ว่าบังเอิญเราคุยกับน้องได้ 3 เดือนแล้ว เราก็ลองชวนน้องเขาดูว่าอยากไปไหม ไปดูบอลด้วยกันอะไรอย่างนี้ แล้วน้องเขาก็ไปพอดี ก็เลยไปดูบอลด้วยกันครับ ผมคุยกับใคร ผมก็ไม่เคยปิดอยู่แล้ว ถ้าเกิดผมคุยกับใคร ผมก็แบบว่าสบายๆ เหมือนคนทั่วไป น้องเขากำลังจะไปรับปริญญาที่อังกฤษเดือนหน้านี้ โปรไฟล์เขาต่างจากเราเยอะเลย เขาดีมาก เราจบกศน แต่น้องเขาจบอังกฤษอะต่างจากเราเยอะเลย ล่าสุดทางด้านฝ่ายหญิง ก็ได้มีการออกมาสาดความหวานอย่างต่อเนื่อง ด้วยการปล่อยคลิปผ่านทางโซเชียลของตัวเอง ซึ่งภายในคลิปก็จะได้เห็นโมเมนต์ความน่ารักที่หวานกันสุดๆ จน FC อิจฉากันเป็นแถวเลยล่ะค่ะ